คันนี้ขายไม่ออกเลยต้องมาลดราคา กับคันนี้เลย Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนรุ่นนี้โคตรนิยมเลยนะ เพราะว่าเป็นรถผ่อนถูก แต่ตอนนี้ผมให้มันถูกกว่าเดิมไปอีก ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยแค่ประมาณ สี่พัน บาท ทุกคนจะได้รถ ห้า ประตู ซึ่งผมบอกเลยว่าโดยปกติเนี่ยรถ ห้า ประตูเนี่ยจะได้รับความนิยมมากนะ เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยมันใส่ของได้เยอะ ตัวนี้เป็น Nissan March ตัว Minor Change แล้ว คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียว ไม่ต้องกลัวนะว่าผมเอามารถถูกๆเนี่ย เพราะว่ารถมันมีปัญหามีตำหนิอะไรหรือเปล่า บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมมีความตัดต่อหรือว่ากอไมล์ทั้งนั้น และคันนี้เลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วย สภาพจริงๆอ่ะดีมากเลยนะ หากตรวจพบภายหลังนะ ผมยินดีซื้อคืนให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คันนี้นอกจากจะผ่อนถูกแล้วเนี่ยยังเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้วิ่งได้ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียว แล้วก็นี่ด้านท้าย เปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะ แล้วก็เบาะคู่นี้พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นี่มีที่ปิดด้านท้ายมาให้ด้วย ตำแหน่งเนี้ยเอาไว้ปิดเพื่อที่เราจะสามารถกันกลิ่นเวลาใส่ของเข้าไปได้ หรือว่ากันคนมองเห็นถ้าเกิดว่าเรามีของมีค่าด้านท้ายนะ สภาพภายในคันนี้ถือว่าสภาพดีนะ เจ้าของเก่าเขารักษานะก็นี่เป็นรถป้ายแดงมือเดียวอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยมากนะ แค่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโล ปีหนึ่งวิ่งตกไม่ถึง สองหมื่น กิโล ถือว่ารถสภาพดีจริงๆ บอกแล้วว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าราคามันถูกแล้วรถจะสภาพไม่ดี คันนี้ผมให้ราคาที่ถูกสุดตลาดคันหนึ่งเลยนะ ทุกคนคิดว่าราคานี้ถูกพอหรือยัง คันนี้ราคาค่าตัวมันแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาท ใครหารถเล็กๆนะครับ ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบายๆนะ บอกเลยว่าคันนี้ต้องไม่พลาดเลยนะ แถมราคาดีที่สุดในตลาดเลย ใครอยากดูรถตัวจริงนะครับ เรามี สอง สาขานะ มีที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็มีที่สมุทรปราการอยู่แถวๆสี่แยกคลองขุดนะ สนใจสอบถามผมเติมได้ครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตออโต้